มี
Action
อะไรจะฝากไปถึงประธานเมืองนนท์และรองประธานเล่พี่พงศ์พี่พลบอกหน่อยไหม
ครับสิ่งที่ผมกำลังโดนกระทำต่อไปนี้นะครับ มาจากความผิดที่ว่าผมไม่สามารถพาประธานนะครับ มาได้จากท่านรองที่เสือกหนีไปมะละกา
ไม่จริงจังเลยว่ะ
นะครับทุกอย่างตกที่เลขา
ไปทำไมมะละกา
ไปทำอะไรมาแล้วกา
แดกมะละกอ
นะฮะ
ไปแดกมะละกอที่มะละกา
คือ รองฮะ
โอ้ยแดกไกลเหลือเกิน
มันทำเหี้ยอะไรครับ นะครับรองครับเลขารับบทนะครับผมก็เลยต้องผิด
กี่วิกี่วิกี่วิ
กี่วิกี่วิกี่วิ
ห้าวิ
ห้าวิ
ผิดหนักผิดหนัก
นิ้ว
จัดมา
จับเวลา
จับเวลา
นับ
นับหนึ่ง
สาม หนึ่งเร็วมาเร็วลงหน่อยเร็วสอง เร็ว เอานิ้วลง
อย่าขำอีก
สี่ สี่สี่เลย ไอ้อันกินลึก
เอาครับ หลังจากแดกเสร็จขอประมวลความรู้สึกหน่อย
ขอความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกนะครับ
เวรกรรมมีจริงครับ
นั่นแดกหรืออาบนะ
เอากางเกงมาตัวเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวเก๋าเก๋าลาวแดก